บ้านกรวดตกนะครับ ก็ตกเหมือนกัน ฝั่งโน้น ไม่ตก แต่ฝั่งนี้ตก ไอ้ยะ ถึงแล้ว ถึงแล้ว ถึงสายโท 1 แล้วครับ สายโท 1 เหนือ เละอีกแล้วขาเข้า ขณะนี้เวลา 7 โมงนาฬิกา 00 นาที โอ้ ครูเอออกไปทำงานพอดีครับ สระที่ขุดเขียวมรกตเลย โอ้ ไม่แห้งเลยอ่ะ ปลาเหลา ปลาเหลากินข้าวหรือเปล่า เรามาแล้ว โอ้ เรามาแล้ว โอ้ <laughs> เรามาโยนลวกนัง ทางเนาะ ลวกบัว ขนอ เอามาฝากยายเนาะ ก็เมียผมปลูกครับ เออ เอาไว้ อ๋อ ยายเลย ปรับยายพอง น้ำพริกกะปิ เนี่ย อะไรนะ สายบัวครับ บัวแดงอ่ะ เขาเรียกว่าบัวแดง เมียผมปลูก โอ้ เยอะ สวยครับ โอ้ โอ้ จอดตรงไหนแล้วนี่ หาที่จอดก่อน โอ้ เละอยู่ครับตรงนี้ โอ้ โอ้ ใครจอดตรงนี้ เราก็จอดตรงนี้ วับ นี่ เป็นสูตร โอ้ วันนี้ก็จะทำการซ่อมเจ้า SK 140 XM นะครับ <laughs> Super X ครับ โอ้ย ทำไมปวด เราน่าจะไม่ได้ไปด้านดีๆ ได้แล้ว อยู่ที่ปราสาทเมื่อกี้อะ ตอนผมมานะ ฝนตกจนท่วมเลยอะ โอ้ย ของเต็มรถเลย อึ๊บ ถึงแล้ว อุ้ย มันไม่กินว่ะ กินอะไรนะ โอ้มาเมื่อกี้ก็ ลืม ซื้อน้ำแข็ง ทางนี้มันได้กลิ่นยังมีกลิ่นอยู่นะครับต้องล้างอีก กลิ่นอะไรเนี่ยน้ำมันเครื่อง เกรดรวม ทำไมมันกลิ่นแรงแท้ สาล้างแล้วนะ ตัวไหนเนี่ย เมื่อวานยกปุ้งกีให้ พี่เก่งนะครับ ขยับนิดนึง โอ้ไม่เปื้อนเท่าไหร่ ฟ้าครึ้มมาแล้ว สายๆน่าจะตกครับ ครับไปเจอกันใหม่กันแล้วกันนะครับเหลาน้อยกินข้าวอยู่